กราบสวัสดีท่านผู้ชมสุดที่เลิฟสุดที่รักด้วยนะจ๊ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะจ๊ะพบกับดิฉันเช่นเคยนะจ๊ะกับไอ้กบนักปั้นนะจ๊ะคุณแม่จ๊ะไอ้กบสล็อตนั่นเองจ้ะคุณแม่จ๊ะเจอกันทุกๆวันนะจ๊ะคุณแม่จ๊ะ วันนี้นะจ๊ะฉันจะมาเล่นเกมวิถีแห่งกิเลนให้ทุกคนได้ดูให้ทุกคนได้ชมกันนะจ๊ะ มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนกับเกม นี้กันนะฮะท่านผู้ชมจ๋าวิถีแห่งกิเลนจะใจดีกับเราหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา วันนี้มีทุนอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบบาทเจ็ดร้อยแปดสิบบาทมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้ะ bet สิบบาท auto สักห้าสิบ auto มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้ะคุณแม่จ๋า มา ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบนักปั้นด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า เป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า เป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเออ มาจ้ะคุณแม่จ๋ารู้สึกว่าวันนี้รู้สึกเงียบๆนิดนึงนะจ๊ะคุณแม่จ๋า รู้สึกเงียบๆเหงาๆนิดนึงนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาสามสิบบาทแตกแล้วมา เออสี่สิบบาทแตกแล้วมาคุณพี่จ๋ามา ยี่สิบสี่บาทแตกแล้วจ้ะคุณพี่จ๋ามาแตกแบบซ้ำๆหรือเปล่า ขอแตกแบบซ้ำๆหรือเปล่าสามสิบบาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าเออเลิศอยู่เด้อ เลิศอยู่เด้อ หกสิบสี่บาทแตกแล้วจ้ะคุณพี่จ๋าแตกแบบรัวๆไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋าสุดปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋ามาขอแตกอีกหน่อย สามสิบสามบาทแตกแล้วจ้ะคุณพี่จ๋า มาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัลก้อนโตดิฉันจะได้เท่าไหร่มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะได้สองร้อยห้าสิบห้าบาทกับเงินรางวัลก้อนโตของไอ้กบนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา ลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาได้สิบบาทแม่จ๋า มา ได้หกได้หกสิบแปดบาทจุดห้าสิบสตางค์ก็คือเลิศเออได้ร้อยยี่สิบหกบาทก็คือช่ำอยู่เด้อ มาเงินรางวัลก้อนโตดิฉันแตกอีกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าสุดปังไปเลยจ้ะได้เงินรางวัลก้อนโตอยู่ที่สองร้อยหกบาทก็คือปังสุดๆไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันต่อนะจ๊ะแม่สามสิบห้ารอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มา หนึ่งร้อยหกสิบบาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋ามา ลุ้นกันต่อยี่สิบบาทของดิฉันก็แตกแล้วเช่นกันจ้ะคุณแม่จะสุดปังไปเลยจ้ะมาลุ้นกันต่อนะจ๊ะเราไม่ต้องรีบนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเราไม่ต้องรีบนะจ๊ะเราเล่นไปแบบ สาตัวแม่นะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาอีกสามสิบรอบสุดท้ายสามสิบรอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะ มา ลุยกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ๋า อีกยี่สิบสี่รอบสุดท้ายยี่สิบสี่รอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา ลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา มาจ้ะคุณแม่จ๋า คลิปนี้สร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะน้องๆคนหนูๆคนไหนนะจ๊ะ ที่ต่ำกว่าสิบแปดปีไอ้กบไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะคุณแม่จ๋าไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะแม่ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงได้นะจ๊ะคุณแม่จ๋าแต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเออ มาลุ้นกันต่อนะจ๊ะว่าฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะแต่คนไหนสนใจอยากเล่นเกมเหมือนไอ้กบนะจ๊ะก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเออแต่ตอนนี้ฉันฟรีเกมแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าสุดปังไปเลยจ้ะ สุดปังสุดๆไปเลยจ้ะ มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะได้ฟรีเกมกี่รอบนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะ ได้หมุนฟรีเจ็ดรอบนะจ๊ะคุณแม่จ๋าก็คือสุดปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋าก็คือเลิศอยู่มากๆเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้ะคุณแม่จ๋า มาคูณสี่แล้วจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าอีกสี่รอบสุดท้ายดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้ะ มาเจ็ดคูณเจ็ดแล้วจ้ะคุณแม่จ๋า คูณเจ็ดแล้วจ้ะคุณแม่จ๋า มา รอบนี้เหมือนจะแตกไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ช้ำอยู่เดี๋ยวคุณแม่จะมาคูณสิบแล้วต้องแตกช้ำๆแล้วแหละมา ได้สี่สิบบาทก็คือเลิศอยู่นะมาคูณสิบสามแตกแล้วค่ะคูณสิบสามมาแล้วก็คุณแม่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายขอปังๆได้หรือเปล่า แต่บวกอีกหนึ่งรอบจ้ะคุณแม่จ๋าบวกอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะแม่ไม่มีสุดท้ายของจริงจ้ะได้หนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทก็คือปังสุดๆไปเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา มาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัลรวมไอ้กบจะได้เท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้ะ ได้สองร้อยแปดสิบแปดบาทก็คือสุดปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ้ะโคตรสุดโคตรปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ้ะมาลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ้ะคนไหนที่สนใจอยากเล่นเกมเหมือนไอ้กบนะจ๊ะคุณแม่จ้ะก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ้ะใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ้ะ ทุนน้อยก็เล่นได้นะจ๊ะคุณแม่จ๋าทุนน้อยก็เล่นได้นะจ๊ะคุณแม่จ๋าบางคนน่ะทุนแค่สองร้อยแตกไปสามสี่พันก็มีนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามันแล้วแต่ดวงแต่โชคนะจ๊ะคนไหนที่สนใจอยากเล่นเกมเหมือนไอ้กบก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะคะแต่ไอ้กบอยาก มาแนะนำเว็บดีๆให้ทุกคนได้ลองเล่นกันดูนะจ๊ะนะจ๊ะคุณแม่จ๋าแต่คนไหนไม่อยากเล่นอยากดูไอ้กบเฉยๆก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่จ๋าขอบคุณที่แบบดูคลิปไอ้กบนะจ๊ะคุณแม่จ๋า จะ ทำคลิปที่มีคุณภาพดีๆแบบนี้เรื่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นไปนะจ๊ะคุณแม่จ๋าจะทำให้คนดูยอดวิวเพิ่มมากยิ่งขึ้นและจะทำคอนเทนต์ที่มันแบบดีกว่านี้แน่นอนค่ะไอ้กบสัญญาเลยจ้ะคุณแม่จ๋าแม่ห้าสิบรอบแรกแตกไปแล้วช่ำๆนะจ๊ะคุณแม่จ๋าทุนเจ็ดร้อย สามสิบหรือแปดสิบทุนเจ็ดร้อยกว่าบาทนะจ๊ะคุณแม่จ๋าแตกไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อยสิบหกบาทจุดห้าสิบสตางค์ก็คือปังสุดๆไปเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าดิฉันขอ bet สักสามสิบบาทสักสามสิบ auto มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาจะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าอีกยี่สิบห้ารอบสุดท้าย ยี่สิบห้ารอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า เออสิบสองบาทมาแล้วจ้ะคุณแม่จ๋า เก้าสิบหกบาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋ามา เจ็ดสิบแปดบาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าสุดปังไปเลยจ้ะสามร้อยยี่สิบสี่บาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋า สุดปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋ามาห้าสิบสี่บาท เงินรางวัลก้อนโตต้องแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าเงินรางวัลก้อนโตต้องแตกต้องช่ำแล้วนะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัลก้อนโตดิฉันจะได้เท่าไหร่ นะจ๊ะโอ้โหได้เงินรางวัลก้อนโตอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบสี่บาทจุดห้าสิบสตางค์นะจ๊ะคุณแม่จ๋าสุดปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันต่อนะจ๊ะว่าฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าอีกยี่สิบรอบสุดท้าย ยี่สิบรอบสุดท้ายนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาลุ้นกันต่อเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาจ้ะคุณแม่จ๋า อีกสิบแปดรอบสุดท้ายสิบแปดรอบสุดท้ายนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาค่ะคุณแม่จ๋า แตกแบบช้ำๆหรือเปล่าห้าสิบเอ็ดบาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าโอ้โหสุดปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ทุนเจ็ดร้อยกว่าบาทแตกไปแล้วพันแปดนะจ๊ะคุณแม่จ๋าก็คือสุดปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋าคนไหนที่ชอบอยากเล่นเกมมันดิจันก็ใต้คอมเมนต์เลยมีเกมหลากหลายหลากหลายกว่านี้เยอะมากเลยจ้ะคุณแม่จ๋าแต่ฉันเล่นแค่นี้เพราะว่า มันมีกระแสไงมันมีกระแสฉันก็เลยเล่นให้ทุกคนได้รับชมนะคะบางคนเล่นเกมที่แบบคนไม่รู้จักมันยอดวิวมันก็ไม่มีอะไรแบบนี้ก็เลยมาเล่นเกมพวกนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเออ มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาลุ้นกันต่ออีกสามรอบสุดท้ายสามรอบสุดท้ายนะจ๊ะไม่สุดท้ายจะฉันจะเล่นต่อนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเออมา รอบสุดท้ายมาแตกช้ำๆเลยเปล่า ไม่แตกเลยจ้ะคุณแม่จ๋า หกสิบหกบาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋า หนึ่งร้อยสามสิบบาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋า สี่สิบห้าบาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋า สิบสองบาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าสุดปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋าโอ้โหสุดปังไปเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าทุนเจ็ดร้อยกว่าบาทแตกไปแล้วหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทก็คือสุดปังไปเลย ไอ้กบขออีกสัก เอาขอ bet สักห้าสิบ auto สักสิบ auto มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่กันนะคะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าขอแตกแบบปังๆได้หรือเปล่า ขอแตกแบบปังๆช้ำๆได้หรือเปล่าจ๊ะคุณแม่จ๋าเมื่อวานคนข้างที่จะแตกคนข้างน้อยร้อยกว่าบาทแต่จ๊ะคุณแม่จ๋าคลิปนี้ขอแตกแบบปังๆได้หรือเปล่าจ๊ะคุณแม่จ๋า มาลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ๋าหนึ่งร้อยห้าบาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันต่ออีกเจ็ดรอบสุดท้ายเจ็ดรอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะ โอ้โหสิบบาทมาแล้วค่ะ มาจ้ะแม่อีกห้ารอบสุดท้าย มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ ก็เอาไปเนี่ยจ้ะแม่รู้สึกจามนิดนึงจ้ะคุณแม่จ้ะ โอ้ย งงสุดๆนะจ๊ะคุณแม่จ้ะ โอ้โหสุดปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ้ะสุดปังไปเลยจ้ะทุนแค่เจ็ดร้อยกว่าบาทแตกไปแล้วหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทจุดห้าสิบสตางค์นะจ๊ะคุณแม่จ้ะสุดปังจริงๆจ้ะคุณแม่จ้ะ มันปังมันดีจริงๆนะจ๊ะคุณแม่จ้ะไอ้กบว่าไอ้กบขอลาไปก่อนนะจ๊ะแม่รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ น่าจะเสียเพิ่มมากยิ่งขึ้นดีกว่าเพราะว่าได้ทุนละก็เลยเออ แยกย้ายดีกว่านะจ๊ะคุณแม่จ้ะคลิปนี้ไอ้กบก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะคะกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบสล็อตด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าฝากเป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าไอ้กบ สัญญาว่าจะมาตอบทุกคอมเมนต์และอยากจะเล่นคอนเทนต์อื่นๆให้ทุกคนได้ดูกันนะคะคลิปนี้ไอ้กบขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ